สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ครับ สัปดาห์ที่แล้วรายการ Motorcycle ได้พาทุกท่านไปเที่ยวชมงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ครับ และสัปดาห์นี้เรายังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะบูธของ Honda ในมอเตอร์โชว์ปีนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Honda ที่ได้มีการนำรถต้นแบบมาโชว์มากมายถึง ห้า รุ่น หก คันด้วยกัน มีคำถามเกิดขึ้นมากมายครับว่า Honda สามร้อย ที ที Racer Concept คันนี้จะมีโอกาสพัฒนาออกสู่ตลาดอย่างแท้จริงหรือไม่ โดย Honda สามร้อย ที ที Racer คันนี้นะครับนำเครื่องยนต์และตัวถังของรุ่น ซี บี สามร้อย เอฟ มาถอดเปลือกออกแล้วดีไซน์ออกแบบใหม่ในสไตล์ของรถแข่งในอดีตที่มีดีไซน์ย้อนยุคกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว โดย Honda บอกว่านี่คือการตกแต่งในสไตล์ Neo Retro Racer นะครับ สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันเป็นรถสปอร์ตคลาสสิกที่มีดีไซน์แบบรถแข่งในอดีต ให้ความโดดเด่นคมเข้มเร้าใจ ไฟหน้าทรงกลมนะครับหลอดไฟ แอล อี ดี ถังน้ำมันนะครับทรงคลาสสิก เบาะนั่งและช่วงท้ายนะครับทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ขณะที่ upside down หน้านะครับเป็นจุดขายสำคัญทีเดียว รุ่นนี้นะครับมีเลนส์ไมล์แบบดิจิตอลออกแบบแผงคอบนล่างได้อย่างสวยงามลงตัว ฝาครอบด้านข้างนะครับพิมพ์ตัวเลข สามร้อย อย่างโดดเด่น นี่คือเครื่องยนต์ขนาด สามร้อย ซีซี สูบเดียวในตระกูลของ ซี บี สามร้อย เอฟ ซึ่งในงานครั้งนี้นะครับ Honda ได้มีการทำวิจัยข้อมูล สอบถามความคิดเห็นของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์อย่างมากมายว่า ถ้า Honda จะทำรถสปอร์ตคลาสสิกรูปแบบนี้ออกมาสู่ตลาดอย่างแท้จริงนั้นนะครับทุกคนมีความเห็นอย่างไร ก็ปรากฏว่าตอนนี้นะครับเรื่องราวของการทำวิจัยข้อมูลนั้น ยังไม่มีบทสรุปออกมาอย่างชัดเจน อยู่ที่ Honda นั้นตัดสินใจครับว่าจะมีการพัฒนารุ่นนี้ออกสู่ตลาดหรือไม่ แต่ผมบอกคุณผู้ชมเลยครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากกับเจ้า สามร้อย ที ที Racer คันนี้ เพียงแต่ว่ารถคันนี้เป็นต้นแบบนะครับของจริงที่จะออกมานั้นจะไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน จะแตกต่างแค่ไหนอย่างไรไม่มีใครตอบได้ในขณะนี้ เอาเป็นว่ารุ่นนี้มีโอกาสสูงมากที่จะผลิตออกสู่ตลาดในอนาคตอันใกล้นี้ครับ